สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม History World โลกประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเรื่องราวของอเมริกากับโซเวียตดีกว่า แต่เวลาเราพูดถึงอเมริกากับโซเวียตเนี่ยเราคงจะนึกถึงยุคสงครามเย็นถูกไหมเลยครับ ที่ 2 มหาอำนาจที่ผุดขึ้นมาหลังจากการจบของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยกลายเป็นเจ้าโลกและห้ำหั่นกัน เรื่องไอเดียอุดมการณ์ต่างๆ อเมริกาก็เป็นตัวแทนของโลกเสรี ทางฝั่งของโซเวียตเนี่ยก็เป็นตัวแทนแห่งคอมมิวนิสต์ถูกไหมตัวแทนแห่งสังคมนิยม แต่ในวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวในสงครามเย็นนะครับ เพราะว่าเราจะย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เองเนี่ย ตอนแรกทางโซเวียตเนี่ยก็ไม่ได้จะมาตีกับเยอรมันหรอกนะครับผมคิดว่าคงจะไม่ได้ตีกัน แต่สุดท้ายเนี่ยเยอรมันนะครับก็ได้ทำการหักหลังนะแล้วก็เข้าบุกโซเวียตอย่างเซอร์ไพรส์สุดๆเลยขนกำลังไปมากมายมหาศาล ซึ่งในการบุกช่วงแรกเนี่ยก็ได้ผลดีเป็นอย่างมากนะครับโซเวียตถูกโจมตีอย่างไม่ได้ตั้งตัวและรวมไปถึงความสุดยอดของทหารของเยอรมันในยุคนั้นเนี่ยก็ทำให้โซเวียตถูกกินดินแดนมามากมายเลยนะครับหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญเนี่ยก็คือการต่อสู้ที่สตาลินกราดหรือว่าจะเป็นการล้อมกรุงเคียฟ หรือว่าการบุกเลนินกราดคือมีแบบเหตุการณ์แบบต่อสู้เกิดขึ้นมากมายมหาศาล แต่สุดท้ายเนี่ยโซเวียตก็สามารถตั้งตัวได้และตีย้อนกลับไป ทางเยอรมันเองเนี่ยต้องเจอศึก2ทางเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสู้อย่างยากลำบากมากๆ ตรงนี้เองเนี่ยโซเวียตได้รับการช่วยเหลือจากฝ่ายสัมพันธมิตรเยอะมากๆนะครับในวันนี้เองเนี่ยก็เลยจะมาเปิดให้ฟังว่าในกรณีของการช่วยเหลือที่เกิดขึ้น ทางอเมริกาเนี่ยช่วยเหลือโซเวียตเยอะโคตรๆเลยแล้วเขาช่วยเหลืออะไรให้กับโซเวียตบ้างนะครับเรามาดูกันดีกว่า ทางอเมริกากับโซเวียตเนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้มีโปรแกรมที่ชื่อว่า Lend-Lease โปรแกรมนะครับก็คือโปรแกรมการให้ยืมยุทโธปกรณ์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ให้กันแบบฟรีๆเลยนะครับแต่ก็จะมีข้อตกลงว่าต้องจ่ายในกรณีที่ทำอุปกรณ์บางอย่างสูญหายหรือว่าถูกทำลายไป ซึ่งก็เป็นจำนวนไม่มากหรอกนะครับแต่โดยรวมเนี่ยอเมริกาให้เปล่าไปเยอะมากๆเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าอเมริกาเนี่ยสนับสนุนอะไรให้โซเวียตไปบ้าง เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมรถบรรทุกนั่นเองนะครับอยู่ที่ 427,284 คันนะครับรถยานเกราะที่เอาไว้ต่อสู้เนี่ย Combat Vehicle เนี่ยนะครับ 6,303 คัน รถถัง 7,000 คัน เครื่องบิน 11,400 ลำ รถพยาบาล 2,328 คัน มอเตอร์ไซค์ 35,170 รถไฟ 1,977 แล้วก็ Specialized Car ซึ่งก็จะเป็นเหมือนพวกรถเอาไว้ขนของต่างๆ เอาไว้ขน cargo เนี่ยนะครับผมอีกจำนวน 11,075 ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมสิ่งต่อมานี่สำคัญมากๆเลยอาหารนะครับอาหารเนี่ยขาดแคลนมากๆในยุคนั้นอเมริกาก็จัดให้นะครับผมส่งอาหารให้มากกว่า 4,478,116 ตันนะครับผม 1 ตันเนี่ยเท่ากับ 1,000 กิโลนะครับก็พูดกันง่ายๆว่าส่งอาหารให้กับโซเวียตเนี่ยประมาณ 4,000 ล้านกิโลครับเยอะมากๆจริงๆทำให้โซเวียตเนี่ยตั้งตัวขึ้นมาได้เลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยกระสุนก็ยังเป็นสิ่งสำคัญมากๆถูกไหมอเมริกาก็จัดเต็มกระสุนให้แบบไม่หวงเลยนะครับโดยอเมริกาผลิตได้เท่าไหร่เนี่ยส่งให้โซเวียตประมาณครึ่งหนึ่งเลยมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำส่งให้อยู่ที่ 53% นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีเหล่าพวกน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยที่เอาไว้ใช้ในการบินนะตรงนี้อเมริกาก็ส่งให้มากกว่า 57.8% นะครับแล้วก็ยังมีโรงงานอีกหลายแห่งเลยนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมีผ้าห่มด้วยเพราะว่าที่นั่นก็หนาวมากๆถูกไหมผ้าห่มเนี่ยจำนวน 1,500,000 ผืนนะครับแอลกอฮอล์เนี่ย 330,000 ลิตรนะครับรองเท้าบูทอีก15ล้านคู่ฝ้ายอีก 100,000 ตันนะครับผมแล้วก็ยังมีอะไรต่างๆอีกมากมายซึ่งสุดท้ายหลังจากจบสงครามแล้วเนี่ยก็มาตรวจดูว่าต้องเสียเงินคืนเท่าไหร่บ้างนะครับจากการที่ทำเสียหายหรือว่าถูกทำลายไปโดยโซเวียตเนี่ยติดหนี้อเมริกาอยู่722ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเอาจริงถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะน้อยมากๆกับสิ่งที่อเมริกาส่งไปให้เนี่ยแล้วทีนี้เองอ่ะติดหนี้อยู่700กว่าล้านอ่ะแต่มันก็ไม่ได้จ่ายอยู่ดีครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าสุดท้ายเนี่ยโซเวียตก็ล่มสลายและผู้ที่สืบทอดหนี้ต่อจากโซเวียตเนี่ยก็คือรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้รัสเซียกับอเมริกาก็อย่างที่เห็นกันว่าไม่ได้ญาติดีกันเลยถูกไหมรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็ตกลงว่าจะจ่ายให้แหละแต่สุดท้ายอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายเลยนะครับก็ยังเป็นหนี้กันอยู่เลยก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าในอนาคตจะมีการจ่ายไหมนะครับผมจะบอกไว้เลยว่าโอ้โหส่งไปเยอะจริงๆเนาะแบบส่งไปเยอะโคตรๆนะครับผมแบบเยอะจะจัดอ่ะก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมโซเวียตถึงตั้งตัวได้จากการที่ถูกเยอรมันเนี่ยกดดันอย่างหนักมากๆเลยนะครับและหากใครอยากดูการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในโซเวียตกับเยอรมันเนี่ยก็ไปติดตามอีกช่องของเราได้ในช่อง Battle of Humankind เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ